แข้งขวาเจาะล่างครับ แม่ มันแข้งขวาโอ้ย แม่น้ำกระจายครับ
โอ้โหจังหวะของประตักทองคำนะครับมาได้ลวกเตะขวา เนียนๆเลยทีเดียว มา เอฟ บี ไอ โดนเข้าไปครับมีชะงักมัน มามีอัดฉีดนะครับ เอฟ บี ไอ หนึ่งแสนบาท เอฟ บี ไอ เตะขวาไปอีกทีครับรหัสลับ เอฟ บี ไอ ขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย มาแต่ตั้งกำแพงหน้าไว้ก่อนสำหรับประตักทองคำ
ลุยต่อครับ ประดักทองอ้าวแม่แข้งซ้ายวืด กวางหน้าแทงซ้ายแทงซ้ายแทงแล้วคาครับ แทงแล้วคา จะเข้าตากรรมการหรือเปล่านะครับขยับมาซ้าย จังหวะขัดกันนิดนึง ป้ายหน้าป้าย จะลงป้ายนี้ครับไม่ต้องป้ายหน้าครับเอ้าขวาง
มาสงสัยต้องรอประตูถัดไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหพอป้ายนี้นี่
เออ
โดนประตักทองคำนะครับโดนทั้งหมัดทั้งแข้งเลยทีเดียวเอาเลือดน้ำเกาไหลแล้ว ลุยนะครับ เอฟ บี ไอ เชิงบทสนโอ้ยต่อยหมัดขวาเข้าไปครับมา
โอ้ย
เลือดทิ้งทั้งไหลเลยประตักทองคำ เอ้าบุกเข้าไปดีครับตีเข่าขวาเสียบซ้าย มาประตักทองคำได้ทีขี่แพะไล่เลยครับดันแทงจริง หมดยกครับอย่าลืมต้องรู้ตัว จับไหนครับพยายามจะล็อกประตักทองคำ มาทีมงานหยกเพชรสอยุพินดาครับวันนี้นำทีมมาเองเลย มาบอกประตักทองคำนี่มาแบบแกร่งเลยทีเดียวครับมาแบบดีดูโอ้โห ทุ่มเททุ่มล้มแม่อาชีพแสนหนึ่งยังมีอยู่นะครับ เอฟ บี ไอ
อ่าลุยต่อครับ เอฟ บี ไอ นี่ครับแม่ครับขยับเดินมาวางแข้ง ดันแทงสู้ครับแม่ต้องถือว่าคู่นี้ ชกกันสนุกนะครับ ขยับเดินเร็วขึ้นปฏักทองคำฟันศอก โอ้โห แต่ละเม็ดแต่ละดอกเอาตีนี่แม่ตีมันถอดหัวเลยครับ
โอ้โหจังหวะนะครับแม่บิดเข้าไป โอ้โหดีซ้ายครับ ซ้ายขวางหน้านะครับแม่ตั้งกำแพงหน้าไว้ก่อน เอฟ บี ไอ ใจเย็นๆใจเย็นๆมายังมีโอกาส ขวัญใจมวยรองแฟนๆรออยู่เตะขวาต่อยขวา แม่แต่ว่าประตักทองคำไม่เปิดโอกาสเลยครับพอจับในนี่ล็อกเหนียวเลย กดให้หัวหลุดเลย
กรรมการประธานแยกออกมาครับ ยังไม่แน่ครับเรื่องแบบนี้มันยังบอกไม่ได้ ยังไม่สิ้นเสียงระฆังยังไม่ชูมือเป็นไปได้หมดครับช็อตเดียวดอกเดียวอ้าว ตั้งไปโต้ไปตีไป
ยกสุดท้ายครับติดตาม เอฟ บี ไอ เกียรติไพศาลนะครับนักชกมาแทนพรสวรรค์ วันนี้สู้แบบยิบตาเลยทีเดียวนะครับ มา ขณะที่ประตักทองคำซินบีมวยไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่าวปากบางค้าข้าวยกเพชรสอยุพินดานะครับตอนนี้ก็สั่งคุมเกมแล้ว เอาต่อยครับต่อย เอฟ บี ไอ แทงเข่าซ้าย
ใครบอกว่าบรรยากาศไม่สำคัญผมไม่เชื่อนะครับ พอแฟนมวยมากๆเสียงเชียร์เยอะๆมวยก็มีพลังฮึดขึ้นมานะครับนี่ครับอยากโชว์ครับ อยากโชว์อยากเป็นซุปตากันทั้งนั้นแหละครับอ่า ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้นะครับบนเวที รวมถึงกรรมการประธานด้วยครับสนุกไปด้วยนะครับ ตัดสินมีกองเชียร์มีคนดูมันๆอย่างนี้อ่า
อ่าใส่นะครับ
ได้โยกได้ไซด์ได้บิดนะครับคุณเมื่อกี้
อ่ะสองนาทีสุดท้ายนะครับ
รวมคะแนนใบสุดท้ายแล้วก็หันไปชูมือครับ ปฏักทองคำซินบีมวยไทยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของ เอฟ บี ไอ ไปครับแบบสนุกแล้วก็ขาดลอยท้ายๆนะครับ